จิ๊กโก๋ยัดไส้ก็คือปาท่องโก๋ยัดไส้อ่ะ ไปไหมไปเดินถ่ายซะหน่อยนึงค่ะ แต่ลูกไปดูดิ ดูตรงนั้นตรงนี้เขาขายอะไรที่ไม่เหมือนบ้านเรามั้งเนาะ โอ้ตรงนี้ก็คนต่อคิวเหมือนกันค่ะจิ๊กโก๋ยัดไส้อ่ะเดี๋ยวรอให้ถึงคิวเราก่อนเดี๋ยว อันนี้ทอดอยู่นะคะจิ๊กโก๋ยัดไส้ก็จะเป็นอย่างนี้เลยชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้
คุณหน้าพี่มากเลย
ค่ะบ้านเราสตอรี่ใช่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ถ่าย <laughs> เห็นไหมพี่เขาจำเราได้ด้วยเรียกสวัสดีครับกัน ค่ะ <laughs> ทำปาท่องโก๋ นี่นะคะ อันนี้เป็นแป้งใหญ่ๆที่พี่เขานวดไว้พอนวดเสร็จเขาก็กรีดแบ่งไป บี้อย่างนั้น เริ่มยัดไส้แล้วค่ะอันนี้คือไส้กล้วยนะ พอบี้แป้ง แล้วก็ใส่กล้วย ใครมาเที่ยวต้องมาซื้อนะคะ นี่อันนี้ไส้กล้วยอันนั้นไส้สังขยาใบเตย แบบนี้ก็มีด้วยนะคะเป็นไอเดียเนาะ <laughs>
เอาหมู
ค่ะ ทาน้ำนะคะค่ะ
แต่ว่างงอ่ะสึกอะ เราต้องแม่ค้าเรางงลูกค้าเปล่า แค่นี้ก็ต้องงงสักเนาะ
<laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยนะคะแค่ดูพี่เขาทำ ค่ะอันนี้ก็จะสุกนะคะก็คอยพลิกคอยกลับ ตัดแล้วค่ะ
ซอย17ค่ะพี่
ชิ้นหนึ่งนี่ยาวมากเลยชิ้นหนึ่งยาวประมาณ20 เซนติเมตรค่ะ ก็คือกล้วย2 ลูก1 ชิ้นคือกล้วย2 ลูก
ลูกค้าเอาไส้กล้วยใช่ไหม
ให้เป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวพี่เขาก็จะเอาลงทอด อันนั้นเสร็จละสะเด็ดน้ำมันไว้ นี่ค่ะพร้อมขายแล้วเวลาจะขายนะคะพี่ผู้หญิงก็จะ ตัดนะ ตัดใส่กล่องค่ะแล้วก็บีบนม ค่ะขออนุญาตนะคะโอ้มีหลายไส้อันนั้นคือไส้อะไรอะคะ
ไส้หมู
อ๋อไส้หมู ถ้าไส้หมูนี่ก็ไม่โรยนมนะคะเป็นแบบจิ้มซอสค่ะ นี่นะคะร้านนี้เลยจิ๊กโก๋ยัดไส้ค่ะ <laughs> มุมนี้สวย มุมนี้สวยค่ะ <laughs> สบายดีเชียงคาน นี่นะคะ ราคากล่องละ30 บาทนะคะ กินเลย <laughs> นี่ไง แอบดูไส้หมูไหม เวลาเขาทำไส้หมูก็จะทำอย่างเงี้ย ไส้หมูด้านในมีวุ้นเส้นนะคะ ค่ะ ได้ปาท่องโก๋แล้วนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเดินเที่ยวกันต่อ บ๊ายบายครับก่อนถ่ายแค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราเดินเที่ยวขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชมค่ะ